ธรรมะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการข่วงธรรมปิกมาปะกับท่านผู้ชมทำวันนึงครับท่านผู้ชมครับด้านหลังผมนี้เป็นอาคารศรีสุภักอักษร ซึ่งเป็นอาคารหลังหนึ่งของวัดพระธาตุเจ้าดอยสะเก็ดซึ่งโครงการครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนในเขตภาคเจ็ดได้มาจัดประชุมสัมมนากันอยู่ทั้งในเนี่ยครับท่านผู้ชมครับรายการข่วงธรรมวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องครูพระสอนศีลธรรมกับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเราจะไป อู้กับตุเจ้าที่มาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดละปูนและก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับรายการข่วงธรรมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักโครงการครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนครับ รายการข่วงธรรมเป็นรายการผลิตร่วมระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที เชียงใหม่นำเสนอเรื่องสาระความรู้ทางพระพุทธศาสนาและวันนี้อย่างที่ได้เกริ่นท่านผู้ชมว่าเราจะอู้เรื่องราวครูพระสอนศีลธรรมกับงานเผยแผ่พุทธศาสนาอันดับแรกนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ ส่วนงานและก็คณะที่ได้ทำงานเกี่ยวกับครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนที่โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมีท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนอาจารย์ยอดยิ่งชัยวงศ์เดี๋ยวสักกำต้องจะปาท่านผู้ชมครับไปปากระเปิ้ลเนาะพร้อมทั้งคณะเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่กับทีมงานครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งได้เรียนท่านผู้ชมว่าเข้มแข็งอย่างยิ่งเลยนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะฉะนั้นทั้งสามท่านวันนี้เป็นตัวแทนแห่งความเข้มแข็งของโครงการครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านแรกที่จะให้ท่านผู้ชมรู้จักท่านมีบทบาทสำคัญเป็นพระแกนนำ ในการผลักดันครูพระสอนศีลธรรมคือพระสมุนัชชาอุทโย
ขอขอเจริญพร
ครับอันนี้ท่านเข้มแข็งอย่างยิ่งเลยนะครับต่อมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่แบบของโครงการครูพระสอนศีลธรรมซึ่งจังหวัดอื่นๆควรจะเป็นแบบอย่างก็คือว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าไปดูแลเกือบทั้งหมดเลยแล้วก็อุปถัมภ์ดูแลทั้งหมดเลยนะผอ.ยอด ยอดยิ่งชัยวงศ์
ครับ
แล้วก็แถมท่านหนึ่งมันบอกว่าทำงานเข้มแข็งมากเลยนะครับในการดูแลโครงการครูพระสอนศีลธรรมก็คือคุณณัฐธีวันปิ่นแก้ว
สวัสดีครับ
นักวิชาการศาสนาชำนาญการนมัสการขอสวัสดีทั้งสองท่านนะครับขอบคุณที่มาร่วมรายการข่วงธรรมเขาก็ร่วมกันหลายเตือนเนาะอาจารย์เนาะนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ก็ทำงานโครงการครูพระสอนศีลธรรม
ครับ
ท่านผู้ชมก็พอหูอยู่พ้องแต่วันนี้ลองว่าเอ๊ะได้ไปช่วยสนับสนุนไปช่วยทำให้โครงการครูพระสอนศีลธรรมเนี่ยไปตั้งหน้าได้จะได้และงามยอดยิ่งจับเหมือนชื่อท่านเลยอ่ะ
ครับขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ดำเนินรายการนะครับซึ่งในส่วนของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นนะเราก็ได้มีการให้การสนับสนุน โครงการ ครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน อยู่เป็นประจำแล้วก็โดยดีเสมอมาด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ
สำหรับในปีที่ผ่านมานี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราร่วมกับทางคณะสงฆ์นะครับก็ได้ ให้การสนับสนุนนะฮะโดยจัดให้มีการทอดผ้าป่า
อืม
เพื่อหาทุนนะครับเข้าสมทบกองทุน
ครับ
พระสอนศีลธรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
นะครับซึ่งเราได้จตุปัจจัยตึงหมดเนี่ยแสนกว่าบาท
ครับ
นะครับแสนกว่าบาทซึ่งเราจะเอา จตุปัจจัยส่วนนี้มาเพื่อการช่วยเหลือเพื่อการสนับสนุนครูพระสอนศีลธรรมที่มีปัญหา
ครับ ครับปัญหาด้านการเงิน
เพราะว่า ครับผมเพราะว่าแม่ฮ่องสอนเรานั้นเรื่องการคมนาคมนะฮะการที่ครูพระจะออกจากวัดไปยังโรงเรียนเนี่ยมันจะต้องใช้พาหนะ
ครับก็ ครับ
ในการเดินทางเพราะฉะนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่า รถค่าลานะครับเพราะฉะนั้น
ครับอันนี้คืออันดับแรกก็คือช่วยสนับสนุนการเงินเนาะ
ครับ ครับทาง กองทุนเราก็จะได้ช่วยในส่วนนี้นอกจากนั้นปีที่ปีที่ผ่านมานี้นะฮะ
ครับ ครับ
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาของเรานั้นเราก็ได้สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณให้กับทาง
อืม
ครูพระที่เปิ้นสอนศีลธรรมในโรงเรียนรูปละ หนึ่งพัน บาท
อ๋อบวกบวกจากของที่โครงการที่มีอยู่แล้ว
นะ จากของโครงการที่มีอยู่แล้วเขาจะสนับสนุนให้เปิ้นไปจัดกิจกรรมนะให้กับละอ่อนในโรงเรียน
ครับ อืมครับ ครับ
นะครับซึ่งตัวเนี้ยเราได้ทำมาสองปีละ
อืม
นะฮะปีที่ผ่านมาก็ทำแล้วก็ปีที่ ผ่านมาเนี่ยแต่ว่ามันซื้อนี่ก็ได้ทำแถม
อ๋อครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราถือว่าพระที่เปิ้นไปสอนเนี่ยเปิ้นจะได้มีโอกาสจัดกิจกรรมให้กับละอ่อน
ครับ
นะอาจจะ เป็น สินรางวัลหรือสินน้ำใจ
ครับ
เนาะให้กับละเอกละอ่อนที่เปิ้นได้จัดกิจกรรมเออได้ทำ เกี่ยวกับเรื่องของ งานครูพระสอนศีลธรรมได้ส่งเสริม
ครับ อาจารย์สำนักงานพุทธศาสนาได้ได้ตวยไปพอกับครับว่าติดตามเพิ่นไปกันเนี่ย
อันนี้ เฮาเฮาก็ได้มีการออกไปนิเทศเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะฮะ ไปนิเทศไปติดตามโดยไปให้การสนับสนุนนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โรงเรียนมันอยู่ในท้องถิ่นค่อนข้างจะทุรกันดารไกล
โอ้ครับไก่นะแม่ฮ่องสอนนี่ไก่
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสจะไปบ่อยแล้วก็คงจะบ่มี
ครับ
นะแต่ว่าก็มีโอกาสได้ออกไปเยี่ยมไปเยียนอยู่นะ
ครับไปเห็นสภาพจริงแล้วก็เอามาพอว่าเออจะช่วยเหลืออย่างนี้อย่างนี้เนาะ
ครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือว่า ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเรา
ครับ
นะคือเรามีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานโครงการพระสอนศีลธรรม
ครับ ครับ
นะเป็นผู้ประสานงานระหว่างมจรซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ
ข้าของครับ
กับทางสำนักพุทธและ
คณะสงฆ์
พระ เออทางคณะสงฆ์ทางพระ
ครับ
นะฮะนั่นก็คือคุณนุชธิวันปิ่นแก้วนะฮะก็เดี๋ยวคงจะได้ให้ทางคุณนุชธิวันเป็น
ครับ ครับอันคุณฤทธิวัน ได้ช่วยอย่างพ้องครับ
ได้อู้ได้จา
ค่ะ อันในส่วนของ ทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานก็จะช่วยในในด้านที่ว่าประสานงานกับมจรในเรื่องเอกสารนะเจ้าที่เป็นสมัครใหม่พระพระสอนศีลธรรมลาออกหรือว่าพระส่งรายงานเนี่ยเจ้าเพิ่นก็จะส่งผ่านสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเจ้า
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็จะนำส่งไปให้ ทางมจร
ที่เชียงใหม่ไปเลย
เจ้าค่ะทางสำนักงานพระพุทธจะเป็นคนส่งนำส่งไปให้ค่ะแล้วก็ เวลาพระรูปใดท่านมีปัญหาท่านสงสัยเพื่อนก็จะโทรมาถาม
อ๋อครับ
ทางสำนักงานเราก็จะเป็นคนประสานให้เนี่ยเจ้า
ครับ
ช่วยแก้ปัญหา
ค่ะช่วยแก้ปัญหาให้
แก้ปัญหาเป็นมือขวาของท่านผอเลยเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับก็เอ่อข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่สำนักงานพุทธศาสนาหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ครูพระสอนศีลธรรมนี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทางมจรมันก็จะส่งข้อมูลที่เป็นปัจจุบันให้ทางสำนักงานพระพุทธอยู่ตลอดเวลานะคะ
นะฮะ แล้วสำนักงานพุทธกระจายไปที่ครูพระสอนศีลธรรมกำหนึ่ง
ครับ
เจ้า
มีการประชุมกันครับในคณะ สงฆ์สองสำนักเนี่ยคณะสงฆ์พระสงฆ์สำนักงานพุทธศาสนานั่งอู้นั่งจากันพ่อ
ครับอันนี้เราก็มีอยู่นะฮะ
ครับ
มีอยู่โดยเฉพาะทางคณะสงฆ์คือทาง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดคือท่านพระญาณวีรากร
ครับ
ท่านก็ได้ให้ความสำคัญตรงนี้
อืมครับ
นะฮะก็ได้มีการอู้จากันนะฮะว่า ครูพระสอนศีลธรรม รูปใดท่านใดมีปัญหาอย่างนี้นะเราก็จะได้ช่วยกันแก้ไข
อืมครับ ครับแล้วถ้าอาจารย์มีปัญหาพวกกับเวลาหรือว่าหรือว่าปัญหาอาตมามีอาตมายากการเนี่ย
ก็ ก็ได้รับความร่วมมืออย่างสม่ำเสมอจากสำนักงานพุทธ
ครับ
ปัญหานั้นแทบจะบ่มีเพราะว่าเขาได้ร่วมมือปรึกษาหารือกันตลอด
อืม อืมครับ
ถ้าทาง ประสานงานมีปัญหาขัดข้องอย่างใดก็บางทีผอ.บ่อยู่ก็เข้าหา
ครับ
โยมนุช
ครับ
เลยประสานงานกันต่อเนื่องมาตลอดอย่างสม่ำเสมอ
อืม นี่พอบันท้องว่าพอพอตากันหูเลยเนาะ <laughs> มีปัญหา
ครับผม
ครับแล้วพอได้รับความสนับสนุนเนี่ยเกิดกำลังใจและปัญญาอย่างพ้องครับที่
ก็มีมาเดี๋ยวนี้จะเริ่มเป็นจุดแรกคือที่โรงเรียนบ้านในซอย
ครับ
หลังจากที่อันสอนละอ่อนจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเวลาว่างเสาร์อาทิตย์
อืมโอ้ห้าวันเลยครับสอนห้าวันเลย
ฮะ ก็สลับเข้ากับครูพี่เลี้ยงเปิ้นฮะ
โอ้
สลับเข้ากับครูพี่เลี้ยงเปิ้นแล้วก็ระหว่างว่างวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
เอาละอ่อนที่สนใจแต๊ๆเข้ามาก็เลยเปิดอันศูนย์บ้านหลังเรียน
อ๋อน่าสนใจศูนย์บ้านหลังเรียน
ขึ้น อ่าหลังหลังเรียนคือ
ครับว่าหลังหลังเรียนหนังสือแล้วมาอยู่ศูนย์นี้
ครับ
ครับ
เปิดตลอด
อืม
อ่าเปิดตลอดตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์เปิดตลอด
ครับไปตั้งที่ไหนได้ตั้งที่โรงเรียนนั่นกันหรือว่าไป
ตั้งที่บ้านครู ผู้ช่วยเพิ่น
อ๋อครับ
ครูผู้ช่วยครับเพราะว่าเพิ่นสละที่ดินแล้วก็สร้างอาคารให้โดยงบส่วนตัวเพิ่น
อ๋อครับ
ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำขึ้นมาว่าที่เราจะเปิดอัน บ้านหลังเรียนให้ละอ่อนเนี่ยเขาจะชักจูงอย่างใดเขาจะเอาข้อมูลอะไรอย่างจะสอนอะไรอย่างอย่างใดเนี่ย
ครับในกิจกรรมของบ้านหลังเรียนนี่มีอย่างพ้องครับ
อ๋อมีการสอนสายอาชีพ
สายอาชีพเนาะ
หลักสูตรระยะสั้นคือสิบห้าวัน
ครับ สิบห้าวัน
ก็มีแกะสลักปานซอยของลายลายแม่ฮ่องสอนเนาะแกะสังกะสี
อ๋อ ครับ ครับ
ก็มีบายสี
อืม
มีด้านโภชนาการ
ครับ
ศิลปะหัตถกรรมทุกอย่าง
ครับ ครับ
ถ้าละอ่อนขเฮียนขึ้นมาก็คือรวมกันได้ห้าคนก็เปิดละ
มาสอนได้เลย ครูครูสอนมาจากไหนครับ
เปิดละ ครูสอนนี้หลากหลายที่ฮะเอาเอาผู้ที่ชำนาญหรือผู้ที่
ครับครับ
เก่งเข้ามาอบรม
อืม ครับ
ฮะก็ขอเพิ่นมาก็ขอความอนุเคราะห์จากเพิ่นมาช่วยเหลือ
อันนี้สิบห้าวันนี่หลักสูตรระยะสั้นระยะยาว
อันระยะสั้น
ระยะสั้นระยะยาวเหรอ
และระยะยาวนี้ก็ คือแบบถ้าจะต่อเนื่องก็คือจะเพิ่มความรู้จากหลักสูตร
อ๋อต่อยอดต่อยอดได้ไป
ระยะสั้นอ่าต่อต่อยอดคือแบบต่อเนื่องครับ
ครับ ครับฉะนั้นก็แต่ถ้าได้รับเครือข่ายที่เราพระสงฆ์ในในครูพระสอนจะทำได้แปลงเครือข่ายอย่างใดพ้อง
เอาแปลงเครือข่ายใน YouTube เป็นบ้านหลังเรียน
อ๋อ
บ้านหลังเรียนเปิดเข้าไปดูได้ครับ
ป้ากันให้เลย
บ้านหลังเรียน ในซอยโรงเรียนบ้านในซอยจะปะในห้านเลย
อ๋อหมายว่ากิจกรรม
ใน Facebook ก็มีนะ
มาในทันสมัย
อืม
<laughs> แม่สอนนี่ทันสมัยกันนะเนาะเออครูพระสอนฉะนั้นจะแม่สอนและสิ่งสำคัญก็คือหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระญาณวีรากรเนี่ย
ใน Facebook ก็มี
ครับ
ท่านเอาใจใส่เนาะทุ่มเท
ครับ
นะครับท่านหลวงพ่อได้เมตตากับโครงการนี้ขนาดเนาะนั่นแล้วแล้วอนาคตเนาะ จะเนี่ยจะได้ท่านผอแล้วก็คุณคุณแล้วก็คุณ
นุชเทวันค่ะ
นุชเนาะนุชทีวันเนี่ยจะได้ดีครับจะช่วยเป็นอย่างไรครับจะวางแผนจะได้พ้องกับในอนาคต
ครับ ครับในส่วนของอนาคตนั้นผมคิดว่า ครูพระสอนศีลธรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยคงจะ <coughs> ทำเครือข่ายให้มัน แน่นแฟ้น
อืม
กระชับยิ่งขึ้นไปแถม
เหมือนแหเลยเนาะ
ครับ
จับป่าได้เลยอ่ะ
ครับนอกจากอย่างตึงวันเนี่ยเขาก็มีการประสานงานติดต่อกันอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องพยายามนะจัดประชุม
ครับ ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคือบ่อยยิ่งขึ้น
นะครับ ครับ
นะเพื่อเป็นการที่จะได้ พัฒนาหรือว่ายกคุณภาพ
อืม
เนาะคือกับครูพระสอนศีลธรรม นะเพราะว่า
ครับ
แม่ฮ่องสอนของนั้นนะเขาถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร
ครับ
เนาะส่วนใหญ่แล้วก็ขาดเรื่องการที่ จะดูแล จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนอกนี่นะเพราะนั้นก็เลยอาศัยว่า
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย
ครับ
เพิ่นได้โปรดเมตตานะเพิ่นคือรองจังหวัดนะซึ่งเป็นท่าน
ครับ
พระครูอนุสิทธิ์ธรรมสารเจ้าวาดวัดดอยกองมู
ครับ โอ้
ลงมาดูแล
โอ้ครับอย่างใกล้ชิดเนาะ
นะ ลงมาดูแลอย่างใกล้ชิดนะมาเป็นตีนเป็นมือเป็นไม้แทนเปิ้นนะตัวนี้ก็น่าชื่นชมเหมือนกัน
ครับ โอ้ ครับเพราะว่าในอนาคตได้รุ่งเรืองแน่เนาะ
ฮะ
ขนาดมาที่นี่พ่อเพิ่งก็โทรถามตลอดว่าเป็นอย่างใดอย่างใด
นะครับ อ๋อใช่ใช่ หลวงพ่อก็ถาม
ครับ
อ่า
ตลอดเนาะ
ครับ
ต้องขอบคุณ ทั้งสามท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาจะไปที่ส่วนอื่นเนาะเพราะมีภาคเจ็ดมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ว่าเด่นที่สุดเลยเนาะอันที่สองก็คือจังหวัดลำพูนแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่แล้วเขาก็จะพาไปฮู้จักแต่ละที่แต่ละที่เพื่อมีกิจกรรมอย่างไรพ่องเนี่ยเนาะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนาะกราบขอบพระคุณทั้งสามท่านเลยครับ
ครับ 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 ครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอเจริญพร
คือต้องเจริญพร อุกอาจารย์นะแล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัทว่าทางด้านจังหวัดลำพูนของเรามีการสร้างเครือข่ายและโครงข่ายไว้
ครับ ครับ
ในส่วนของ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงของจังหวัดลำพูนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาโมลีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด
ครับ อ๋อครับ ครับ
ท่านให้การอุปถัมภ์บำรุงและก็เป็นประธานที่ปรึกษา
อ๋อ
ครับของโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน
ครับกำกับดูแลทุก
กำกับดูแลทุกอย่างเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเริ่มแรกตั้งแต่เก้าก็คือตั้งในส่วนของมจรเนี่ยนะเป็นวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนเนี่ยขอเปิด
ทุกอย่าง ครับ
ในส่วนของ คณะ ครุศาสตร์เป็นคณะแรก
อ่าคณะ
ทั้งทั้งที่ที่อื่นเนี่ยเปิ้นจะเป็นคณะพุทธศาสตร์
ครับครับ
ถามว่าด้วยเหตุใดก็ด้วยเหตุที่หลวงพ่อท่านมีวิสัยทัศน์
ครับ
มองว่าการที่เปิดคณะครุศาสตร์เพื่อที่จะผลิตบุคลากรอันมีคุณค่า
ครับ ครับ
จะออกไปในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลออกไป
ครับ
อันนี้คือการ มองของพระเดชพระคุณท่านและก็ปฏิบัติมาจนกระทั่งปัจจุบันแม้แต่ล่าสุดนั้นโดยส่วนตัวของพระเดชพระคุณท่านก็ได้ให้ทรัพย์ส่วนส่วนส่วนตัวของของท่านเองเนี่ยบริจาคให้กับ
ครับ อืม
ด้านของมหาวิทยาลัยเพื่อจะเอามาดูแลและก็ในการบริหารจัดการรวมทั้งครูพระของเราหนึ่งแสนบาท
อ่า ครับ
พร้อมกันนั้นก็ทางด้านวิทยาเขต
ครับ
ก็ได้แจ้งเข้าไปตามโรงเรียนตัวเหมือนกัน
ครับ
โรงเรียนแต่ละที่ที่ครูพระเนี่ยจะจะได้เข้าไปสอนเพื่อก็กำหนดนโยบายบอกว่าเออนโยบายที่เปิ้นฮื้อมาอย่างอี้นะเป็นแบบนี้
อ่าครับครับ
แล้วก็ต้องโรงเรียนไหนต้องการครูพระที่จะเข้าไปสอนนะเอ่อก็ขอให้ แจ้งเข้ามาได้ทางสำนักงานเขต
อืม ครับ
นะอันนี้ด้านด้านสำนักงานเขต
ครับ
และในส่วนของทางอันคณะสงฆ์ของเฮาคณะสงฆ์ของเฮานั้นก็ให้ความสำคัญในด้านของ
ครับ
การ เผยแผ่ของตรงนี้เหมือนกันคือ
อืมครับ
รูปในก็ตามที่จะเข้ามา สำหรับการเป็นครูพระนั้นเบื้องต้นก็ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณด้านสตางค์อย่างต่างๆให้เปิ้นมาเรียนในมจรก่อนพัฒนาบุคลากรจนจนมีความรู้ความสามารถและนำออกไปในการที่จะ
ครับครับ อืมครับครับ อ๋อ อ่า
สอนให้กับนักเรียนและเยาวชนต่างๆเนี่ยพัฒนาขึ้นในส่วนราชการนั้นทางสำนักงานวัฒนธรรมก็ดีสำนักงานพุทธศาสนาก็ดีนะของจังหวัดลำพูนเนี่ยเปิ้นให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งยกตัวอย่างเช่นว่าเปิ้นมีโครงการครอบครัวอบอุ่น
อ๋อ ครับ อ่า
ครอบครัวอบอุ่นเนี่ยมาถึงเปิ้นก็ มาตั้งคณะสงฆ์ของเขาตัว
ครับ
คณะสงฆ์บอกว่าเอ๊บุคลากรใดเนาะที่จะมีความรู้ความสามารถตั้งคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเปิ้นก็มีในส่วนของงานการปกครองกัน
ครับครับ
อย่างอื่นแต่ว่าน่าจะเอาบุคลากรที่เป็นครูพระของเขาเนี่ยซึ่งมีความรู้ความสามารถที่จะนำไปเผยแผ่ก็เลยให้ท่านทั้งหลายเราเนี่ยออกไปเผยแผ่แห่งส่วนหนึ่งเหมือนกันผู้บริหารบางท่านเนี่ยให้ความสำคัญถึงขั้นที่ว่าจัดห้องจริยธรรมให้เลย
ครับครับ อืม อ๋อ
ฮะให้ห้องจริยธรรมเลยให้พระสงฆ์เนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไป อู้จากันแล้วก็กำหนดนโยบาย ที่จะพัฒนาโรงเรียนพัฒนาตรงนั้นว่าโดยเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไป
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เปิ้นสนับสนุนมา
ก็หมายความว่าตึงสามเศร้าเนาะ
สามเศร้าเลยฮะ
ช่วยกันเต็มที่
บ้านวัดโรงเรียน
บ้านบ้านโรงเรียนเลย
ความภาคภูมิใจอันนี้โดยโดยส่วนตัว
ครับ
โดยส่วนตัวอาตมาภาพคิดว่าแม้ว่าพระสอนศีลธรรมในวันนี้จะบ่มีเงินเดือนที่มากมายมหาศาล
ครับครับ
เขาจะบ่สามารถมีอย่างที่ยิ่งใหญ่สื่อมากมายอย่างนัก
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาภาคภูมิใจคือเขาเกิดมาเป็นลูกของพระพุทธเจ้า
อืม
เขาเกิดมาแล้วเขาได้ตอบแทนคุณเข้าคุณน้ำของศรัทธาญาติโยม
ครับ
และก็ตอบแทนคุณของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ปั้นบุคลากรอันมีคุณค่าอย่างหมู่เฮาทั้งหลายนะที่เป็นพระสอนศีลธรรมได้เอาไปเผยแผ่ให้กับลูกศิษย์ลูกหาและลูกศิษย์ลูกหาเหล่านั้นเนี่ยคือความภาคภูมิใจแห่งกำหนึ่งที่
อืมครับครับ อืม เขาเป็นคนดี
ถือว่า จะเป็นคนดีมีความสุขและมีความเก่งอยู่ในตัวนั้นตัว
อืมครับ
ฮะนี่คือความภาคภูมิใจของเรา
ครับเด็ก
คิดว่าโครงการนี้จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ครับ
ฮะแล้วก็อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นถ้าจะพูดถึงทางจังหวัดลำพูนของเรา
ครับ
ตอนนี้เราก็ มีการที่จะก้าวขึ้นไปเพื่อที่จะเป็นครูพระในการจะจะจะพัฒนาอย่างเต็มที่เต็มเปี่ยม
อืมครับครับ
ให้เกิดครูพระนักยิ่งขึ้นและขณะเดียวกันถ้าถ้ามีงบประมาณตรงนี้นะฮะสนับสนุนทางรัฐบาลสนับสนุนไป
ครับครับ ครับ
และอย่างหนึ่งก็คือเพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่กำลังมีปัญหาอยู่ปัจจุบัน
อืม
นั่นยกตัวอย่างเช่นว่า ปัญหาการฆ่าตัวตาย
อืมจังหวัดลำพูนนะไปอันดับหนึ่ง
ที่ที่ เป็นอันดับหนึ่งประเดี๋ยวนี้ถ้าจะมาพิจจะเป็นอันดับที่สองรองลงมานะฮะแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นขั้นต้นๆ
อ่าครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามองข้ามมาได้ว่าทำไมถึงมีการฆ่าตัวตายสำเร็จสำนักงานสาธารณสุขบอกว่าเป็นปัญหานักเหลือเกินน่าจะมีผู้ที่มาช่วยก็มองถึงพระสงฆ์องค์เจ้า
อืมครับ
และเราคิดว่าความเป็นครูพระที่มาจากมจรของเราก็ดีนะฮะหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ ฝ่ายสงฆ์และญาติโยมที่สนับสนุนมาเนี่ยมาถูกทางละและท่านมั่นใจอย่างเต็มที่อาตมามั่นใจอย่างเต็มที่ว่าจะทำให้ลูกหลานของคนละปูนก็ดีเชียงใหม่ก็ดีหรือประเทศไทยของเราก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
พัฒนาศักยภาพแล้วก็ให้เขามีความ สุขมีความเก่งและมีความดีอยู่ในตัว
ครับ
ตลอดไป
ครับอันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำงานสนองคุณพระพุทธศาสนาเต็มที่เนาะ
เต็มที่
นะครับ
อ่าก็ เครือข่ายครูพระสอนศีลธรรม จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ก็เกิดจากการที่ว่าในโครงการมีพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน จากการสนับสนุนของ ทางราชการผ่านตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาของเราได้รับผิดชอบ คือตอนนี้เรามีการประชุม กันวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี้เนาะกันยายนนี้ก็เพื่อที่จะ สร้างเครือข่ายข่ายให้ให้แน่นแน่นแน่นขึ้น ต่อไปอาจจะมีการยกระดับขึ้นว่าการพัฒนาเยาวชนในโรงเรียนในสถานศึกษาต่างๆเนี่ยโดยอาศัยพระที่ไปสอนศีลธรรม
ครับ
เพราะเขาจะได้ไปสอนในหลายๆส่วน เรื่องวิชาการทางพุทธศาสนาก็ดีเรื่องศาสนาพิธีกรรมต่างๆการฝึกฝนเยาวชนให้เข้าใจในเรื่องของทางศาสนานั้นก็เป็นส่วนสำคัญที่พระสอนศีลธรรมจะต้องเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้
ครับ ครับ
การประสานงานก็จะ ทำให้การทำงานตรงนี้มีประสิทธิภาพขึ้นเมื่อมีการประสานงานมีพระมหาเถระมีครูบาอาจารย์เข้ามาสนับสนุนอย่างในโอกาสนี้เรามาจัดกันที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด
ครับ ครับ
ก็ได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโพธิรังสีเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดให้การสนับสนุนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเทพโกศลก็ได้ให้การสนับสนุนมี ท่านพระครูเลขาได้มา ให้กำลังอกกำลังใจกันอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นก็เป็นรูปร่างที่มีการประสานตั้งทั้งพระสอนศีลธรรมตลอดจนถึงพระเถระ ผู้ใหญ่ในในอำเภอในจังหวัดอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่ การพัฒนาเครือข่ายครูพระสอนศีลธรรมนั้นจะจะดีขึ้น
ครับ
คือพอเรามีเครือข่ายเนาะเราก็จะมีการประสานงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ
การทำงานของพระก็หมายถึงว่าอย่างน้อยๆเราอาจจะมีการ เอ่อเป็นทำสิ่งเร้าเกิดขึ้นให้กับน้องอ่อนกระตุ้นน้องอ่อนที่จะมีทักษะวิชาการคือในทางพุทธศาสนานักขึ้นมีการประกวดมีการแข่งขันซึ่งเราบ่ได้ชิงว่าจะได้ที่หนึ่งที่สองอย่างแต่ว่าเราจะกระตุ้นให้น้องอ่อนนั้นเกิดการ
ครับ ครับ อืม
เรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นอยากจะมีการ พัฒนาตัวเก่าอาจจะมีการแข่งขันการบรรยายธรรมะ
ครับ
การตอบปัญหาธรรมะการสวดมนต์พื้นเมืองอย่างเขาอยู่ทางล้านนาทางเหนือหรือว่าสวดมนต์ทำนองสารพันยะอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ก็จะได้อาศัยพระสอนศีลธรรมเนี่ยเข้าไปกระตุ้นตรงนี้
ครับขอบพระคุณท่านพระครูประยัชยาลังการที่ได้มาให้ข้อมูลกับทางท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักคำหนึ่งผมจะพาท่านผู้ชมไป ถามสอบถามแล้วก็แนวนโยบายของพระมหาเถระกับพระเดชพระคุณพระโพธิรังสีเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดท่านผู้ชมเดี๋ยวสักคำตัวผมมาแล้วนะครับ
ขอเจริญพร
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ผู้ประกอบด้วยกุศลศรัทธาทุกท่าน อาตมาภาพจึงมีความ ปีติและมีความสุขเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นทาง หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนตลอดจนถึง สถาบันมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ สนับสนุนส่งเสริม พระภิกษุผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียน ได้จบการศึกษาแต่ละระดับ ได้มีโอกาสเข้าไปเผยแผ่ธรรมะในโรงเรียน การเผยแผ่ธรรมะในโรงเรียน เป็นสิ่งที่ ดีงามเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งปัจจุบันวันนี้ แม้ทางรัฐบาล ก็กำลังรณรงค์ส่งเสริม เพื่อจะพัฒนา และยกระดับจิตใจของ ประชาชนเยาวชนให้มีคุณธรรม ให้มีศีลธรรม มากขึ้น พร้อมกันนั้น รัฐบาลก็ พยายามสร้างสรรค์สังคม ให้มีสมานฉันท์ มีคุณธรรม ศีลธรรมประจำจิตประจำใจ ในการที่ทาง มหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์ ซึ่งเป็น วิทยาเขต เชียงใหม่ โดยคณาจารย์ <coughs> ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ อาราธนา พระสงฆ์ผู้เป็นครูสอนศีลธรรม มาประชุมปฏิบัติการในคราวครั้งนี้ จึงนับว่าเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างยิ่ง ก็ขอสาธุอนุโมทนา คิดว่าการประชุม เชิงปฏิบัติการในคราวครั้งนี้ <coughs> จะได้เกิดประโยชน์สุทธิผล แก่ ยุวสงฆ์ ของเรา ซึ่งจะสามารถนำไปถ่ายทอด แนะนำพร่ำสอนกุลบุตรกุลธิดาให้ตั้งอยู่ในไตรสิกขาที่ดีงามยิ่งขึ้นไปก็ขออนุโมทนาสาธุก็ขอสาธุชนทุกท่านได้สนับสนุนส่งเสริม ให้การสอนศีลธรรมในโรงเรียน ได้เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นไปขอขอเจริญพร
ท่านผู้ชมครับจากที่เราได้พอเรื่องราวของพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนพุทธศาสนาในโรงเรียนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มาจบตรงที่พระเดชพระคุณพระโพธิรังสีเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดอู้ถึงเรื่องราวการสอนพุทธศาสนาในโรงเรียนแล้ว ทำให้เราสบายใจได้ว่าพุทธศาสนาก็ดีคำสอนของพุทธศาสนาก็ดีนั้นจะเข้าไปสู่ในจิตใจของละอ่อนจะเข้าไปสู่ในจิตใจสังคมและซึ่งสังละอ่อนก็คือคนที่จะเป็นผู้นำในอนาคต และเราก็เชื่อได้ว่าการสอนพุทธศาสนาในโรงเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้รับผิดชอบแล้วก็ทุกๆจังหวัดนะครับ ก็จะหันได้ว่าภาพเหล่านี้ก็จะแจ่มชัดนักขึ้นนักขึ้นนะครับรายการข่วงธรรมจึงได้นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ที่จะตอกย้ำความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนพุทธศาสนาในโรงเรียนครับเนี่ยครับนี่คือคุณค่าของพระพุทธศาสนาครับรายการข่วงธรรมจะไปสัญจรไปเก็บข้อมูลไปเอาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับรายการข่วงธรรมเวลาเสี่ยงเห็นแล้วนะครับขอนำรายการข่วงธรรม จากท่านผู้ชมไปก่อนครับผมคีรินหินคงธรรมะสวัสดีครับ